เป็นไงกันบ้างคะพี่โอเนี่ยพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศบนเขานาในกันนะคะ แล้วก็แน่นอนบริเวณที่บ้านเขานาในก็จะมีสินค้าโอท็อปมากมายเช่นกันค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนจิ้งหรีดฟาร์มนั่นเองค่ะ และอยู่กับพี่ประธานด้วยนะ เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ประธานเนาะได้แนะนำกับคุณผู้ชมได้รู้จักกันก่อนค่ะ
พี่ชื่อพี่วันนีวิวัฒน์นะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจิ้งหรีดฟาร์มบ้านเขานาในค่ะ
สงสัยเลยว่าทำไมถึงเลือกจิ้งหรีดเนี่ยมาเป็นสินค้าโอท็อปคะ
เพราะในความคิดของพี่เริ่มแรกก็คิดว่ามันไม่มีใครทำมาในชุมชนบริเวณนี้และก็
อืม
ไม่อยากจะทำซ้ำกับใคร
โหดีมากเลยค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอศึกษาเรื่อง ชีวิตของจิ้งหรีดนะคะ ก็เลยได้รู้ว่า
ค่ะ
จิ้งหรีดจะเจริญเติบโตในพื้นที่ชนบท ซึ่งเหมาะกับพื้นที่บ้านเขานาในของเราค่ะพืชผักต่างๆที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะคะ
อืม
เราสามารถนำมาเป็นอาหารให้กับจิ้งหรีดได้เป็นการลดต้นทุนด้วยค่ะก็มีการรวมกลุ่ม
อืมอืม ประมาณกี่คนได้คะ
เมื่อก่อนต่างคนต่างเลี้ยงและตอนนี้เราก็เห็นว่ามันไปได้ดีก็เลยรวมกลุ่มเพื่อจดวิสาหกิจชุมชน
คุณผู้ชมได้รู้ที่มาแล้วว่าทำไมพี่ประธานของเราเนี่ยจึงเลือกจิ้งหรีดขึ้นมาทำเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปแต่อยากรู้ไหมคะว่ากระบวนการทำและวิธีการเลี้ยงเนี่ยจะยุ่งยากหรือว่าง่ายอย่างที่พี่เขาบอกกันจริงๆเดี๋ยวให้พี่เขาพาไปชมกันดีกว่านะคะค่ะรบกวนด้วยค่ะไปกันเลย
โอเคค่ะ
ค่ะพี่นีคะนี่เราก็ต้องถามก่อนเลยว่าพี่เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยนำจิ้งหรีดมาจากที่ไหนคะเนี่ย
ก็ได้ความรู้มาจาก จิ้งหรีด ฟาร์มจิ้งหรีดจากลพบุรีใบหม่อนฟาร์มอะค่ะ แล้วก็เขาก็ให้
อืม
พันธุ์จิ้งหรีดมาให้เราขยายเลี้ยง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีกี่สายพันธุ์คะตอนนี้ที่พี่ดูแลอยู่
ที่พี่ดูแลอยู่ตอนนี้ก็มี2สายพันธุ์นะคะ เป็นจิ้งหรีดบ้าน
ค่ะ คือด้านบน
ค่ะ เราจะคลุมแบบนี้เพื่อไม่ให้จิ้งจก
ทำไว้แบบนี้ ทาน
นกพวกนี้ค่ะ เพราะว่านกอะไรก็บินมาได้
อืม
เราจะเลี้ยงควบคู่ไปกับอาหารสำเร็จรูป อาหารสำเร็จรูปก็เป็นอาหารที่เขาทำมาโดยเฉพาะเลยของสำหรับเลี้ยงจิ้งหรีด มีโปรตีนประมาณ 21% ในอาหารนะคะ สะดวกและก็ไม่ยุ่งยากต่อการเลี้ยง แต่ถ้าเราเลี้ยงด้วยอาหารทั้งหมดน่ะ มันมีต้นทุนสูง เพราะฉะนั้นเพราะเราอยู่ในพื้นที่ในชุมชนของเราเรามี
อืม
เรามีพืชผักแบบธรรมชาติข้างทางข้างในเราเก็บได้หมดเรามาใส่ให้กินเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน
แล้วระยะตรงเนี้ยค่ะที่เราเลี้ยงตรงเนี้ยก่อนจะเก็บเกี่ยวได้ระยะเวลาเท่าไหร่คะ
45 วันค่ะ
ตั้งแต่เอามาเป็นไข่เลยไหมคะ
เอามาเป็นไข่แล้วก็ออกจากหลังจากออกจากไข่ก็ 45 วัน ตัวเต็มที่เขาจะมีปีกเต็มที่แล้วก็เริ่มร้องจิ้งหรีดจะร้องตอนที่เขาตัวโตเต็มที่
อืม
พอร้องปั๊บเราก็สังเกตดูว่าเขาพร้อมที่จะขยายพันธุ์หรือยังเราเอาดินไปวางให้เขาไข่ได้หรือยังเราก็สังเกตเราจะเอาดินมาวางไว้ให้เขาไข่1 คืนค่ะ
คือหลักๆเนี่ยที่เราทำจิ้งหรีดตรงเนี้ยค่ะเราเพาะเพื่อเก็บตัวมันไปขายหรือว่าเก็บเพื่อเพาะ ขยายพันธุ์ด้วย
ไข่ เราไว้รอบต่อไปหรือถ้ามีสมาชิกคนใดหรือมีเครือข่ายเราจากที่อื่นเพราะเรามีเครือข่ายจากหลายจังหวัดหลายอำเภอที่เป็นเครือข่ายจากเราจากการมาดูงานมาจากพี่ไปเป็นวิทยากรบรรยายแล้วเขาก็เห็นว่าพื้นที่เขาเหมาะสมหรือเขาทำได้ก็จะสั่งไปจากเรา
อืม อ๋อ
อันนี้คอกหนึ่งก็ประมาณเกือบ30 โลอันนี้เพราะถ้าตอนเช้านี่มันจะแน่นมากตอนนี้อากาศมันร้อนมันจะไม่ขึ้น
คอกหนึ่ง
ค่ะมันจะขึ้นตอน
ถามราคาดีกว่า
ราคาถ้าตัวนี้ตอนนี้นะครับ
อ่าฮะ
เราจะขายในชุมชนนะคะพี่เลี้ยงน้อยเพราะว่าขายคนที่เขาเอาไปตกปลากลุ่มเป้าหมายของเราคือตัวโน้น
อ๋อ ส่งออกอ๋อ
ตอนนี้คือเสริมอีกทีหนึ่งเพราะว่ามีคนต้องการมากโลประมาณ300 บาทนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นพันธุ์พื้นบ้านค่ะยังมีอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะที่พี่นีเนี่ยทำส่งออกเดี๋ยวให้พี่นีพาไปดูดีกว่า
จ้า
ค่ะ
เป็นจิ้งโกร่งหรือ สายพันธุ์เขาเรียกว่าทองแดงท้องขาว
โหและนี่หรือเปล่าคะพี่ที่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ค่ะอันนี้เป็น ถ้าว่าทางอีสานทางโน้นเขาเรียกจิ้งโกร่งนะคะหรือว่าจิ้งหรีดสายพันธุ์ทองแดงท้องขาวอะค่ะตัวของเขาจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ท้องเขาเป็นสีขาวใหญ่กว่าจิ้งหรีดบ้าน
ราคาดีกว่าด้วย
ราคาดีกว่าด้วยเป็นที่ต้องการของตลาดตัวโน้นจิ้งหรีดบ้านจะเลี้ยง45 วันอันนี้ประมาณ2 เดือนนะคะประมาณ60 วันหรือ
พี่นีคะเรามาคุยกันเรื่องรายได้ในการเลี้ยงจิ้งหรีดกันดีกว่าได้ข่าวว่าปีปีนึงเนี่ยได้เป็นแสนจริงไหมเนี่ย
ค่ะ จริงๆค่ะ
บอกน้องเลยรายได้นี่มาจากตรงไหนบ้างเลี้ยงจิ้งหรีดอย่างเดียวหรือเปล่าขายจิ้งหรีดอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ก็ จิ้งหรีดจับขายนะคะ
ค่ะ
นอกจากขายตัวจิ้งหรีดไข่ที่ว่าสมมุติว่าน้องจะเลี้ยงต่อเนี่ยฟังพี่แล้วสนใจมากเลยน้องก็สั่งพี่พี่ก็รองไข่ขายให้น้องไป
ค่ะ
ขยายพันธุ์พี่ก็ขันละ250มูลของจิ้งหรีดหรือขี้จิ้งหรีด
อ่า อ่าขายได้ไหม
ขายได้ไหมขายได้
ขายได้อีกด้วยโอ้โหสุดยอดจริงค่ะ
เอาไปทำปุ๋ยหมัก
อืม
ใช่
บอกเลยว่า กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่นี่นะคะรายได้นี่คือเป็นกอบเป็นกำจริงๆเริ่มต้นจากการเลี้ยงจิ้งหรีดเลย
อยู่ได้ เป็นอาชีพเสริมที่มีรายได้สูงเพ่ราะรายได้หลักของเราคือสวนยางสวนปาล์ม
ใช อ่าค่ะ
ซึ่งราคาตกต่ำตอนนี้ใครๆก็รู้
ค่ะ
แต่ก็ เนี่ยเรารวมตัวกันทำกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สร้างรายได้เกิดขึ้นในครัวเรือน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
แถมได้ตังค์ด้วยได้เยอะด้วย
แถมได้ตังค์ด้วยเออได้เยอะได้เยอะ
อ่ะเดี๋ยวใครที่สนใจเนาะอยากได้ความรู้ในการเลี้ยงจิ้งหรีดหรือแบบอยากเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมมีรายได้ดีๆเหมือนกับพี่นีเนี่ยเดี๋ยวให้พี่นีฝากคุณผู้ชมหน่อยว่ามาดูยังไงติดต่อยังไงหรืออยาก
ค่ะถ้าเกิดสนใจอยากมาให้พี่นีให้ความรู้นะคะ พี่นีก็เต็มใจนะคะ
ค่ะ
โทรมาได้ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0810878954 ค่ะ
ค่ะ
หรือจะเป็นหน่วยงานที่จะให้พี่นีไปเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้เรื่องการเลี้ยงจิ้งหรีดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ก็พี่นีก็เต็มใจนะคะ ไปให้ความรู้นะคะ
โอเคก็สำหรับวันนี้เนาะคาดว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้ความรู้ในการเลี้ยงจิ้งหรีดแน่ๆและคงเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะมีรายได้ดีๆจากการเลี้ยงจิ้งหรีดแน่นอนค่ะก็อย่าลืมนะคะติดต่อมาทางพี่นีได้เลยพี่นีพร้อมให้ความรู้
ค่ะ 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 เลี้ยงไม่ยากด้วยค่ะ
เลี้ยงไม่ยากด้วยและรายได้โคตรดีบอกเลยปีนึงเป็นแสนกว่าบาท
อ่า ดีดีมากปัญหาตลาดไม่มีบอกตรงๆไม่มี
นะคะ
ส่งไหนไม่ได้มาส่งเราเออ
โอเคเลยค่ะงั้นเดี๋ยวแอมกับพี่นี
เราซื้อหมดเลยค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวแล้วแอมกับพี่นีเนาะเราก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะคะแล้วก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อกันเข้ามาเนาะเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมก่อนแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ